คนนี่คือต่างประเทศแฮงครับผม คล้ายๆ ต่างประเทศเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย มีเรือพร้อมเด้อพี่น้อง บ่ต้องไปทางยุโรป ยุโรปหรอกครับพี่น้อง อยู่ในไทยเนี่ย ปานใดจึงเจ้าสิเที่ยวนะครับ เพราะเรื่องเที่ยวนี่ อีหยังอันน่ะ ไม่นะครับ ไทยแลนด์นี่ก็เหลือๆ แหละครับพี่น้อง เรื่องเที่ยวนี่ เข้ามาเมื่อกี้ เข้ามาทางพุ้นเนาะ โค้งมาเส้นนั่น แต่ว่ามันยังโค้ง เห็นว่ามันยังโค้งออกมาน่ะ มันต้องเส้นนี้นี่ เพิ่นปิดบ่ ไปเฮ้ย นี่แล้ว แม่นแล้ว มันแม่นอยู่บ่ แม่นอยู่ติ ฮะ ปลาบ่เนี่ย ตัวบักใหญ่น่ะ แม่นบ่ ปลาหรือน้ำ โอ้ย มันบ่แม่น มันเป็นหยัง ท่อบ่ ท่อเนาะ โอ้ อันนั้น นั่น นั่น ตัวหยังน่ะ โอ้โห ตัวแล่นเนี่ย ตัวเงินตัวทอง เรียบร้อยแท้ตัวนี้นะ นกครับพี่น้อง นก คลองก็สะอาดเลยครับผมเนี่ย สะอาด ตัวใหญ่ๆ นี่บ่แม่นแล้วเนาะ โอ้ โอ้ มันต้องอยู่ข้างหน้า มันต้องไปข้างหน้า โอ้ ถนนเส้นนั่นเนี่ย รถนี่ก็พามาหลง มันต้องนั่งสาย 8 เด้ คู่มื้อนี่สาย 8 เป็นจั่งใด เขาปิดบ่พี่น้อง บอกผมนี่เด้อครับ สาย 8 รถธรรมดานี่ ยังงงๆ อยู่ ยังวะ ข่อยงงครับ ข่อยงงกับอันรถสาย 8 ปกติสิมีสาย 8 ธรรมดามาจากสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธ มันก็สิผ่านคลองถมเด้บัดนี้ รถสาย 8 นี่ ขายไม้นะครับ มันเข้าทางใดได้ละบาดนี้ เนี่ย เฮ้ย ประตูน้อยนี่ จั่งซั่นละ ว้าว พี่น้องมาฮอดแล้วครับผม อันนี้คือวัดเกตหรือวัดภูเขาทองที่เขาเอิ้นกันนะครับ พี่น้องเนาะ วัดสะเกตครับ ภูเขาทอง 160 เมตรนะ คือเทิงพี่น้อง สมชื่อล่ำลือ ของแท้ของจริงครับพี่น้องเอ้ยนะครับ จริงแล้วคือ ผู้ด้านหน้ามันอยู่พุ้นเด้ อันนี้มันเป็นด้านหลังนะครับ อันนี้ส่วนหลายก็จะเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่งต่างชาติ สำหรับข้อยต่างดาวครับ บ่ว่ากันนะครับพี่น้องเนาะ นะครับ ห้องน้ำเนาะ ต้องถามแม่ค้าเด้อ ห้องน้ำ หน้านะครับพี่น้องเนาะ นะครับ อ่ะ ย่าง อันนั้นก็สองผัวเมียเพิ่นกำลังย่างอยู่ครับพี่น้อง เอาย่างไปเลย นั่นแหละ เบิ่งสองผัวเมียเพิ่นย่างไปพุ้นพี่น้องผมนะครับ สาวลาวกับหนุ่มลาวนะครับผม นะ สาวสะหวันนะเขตครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศก็สิดีนะครับพี่น้อง เนี่ย ทางขึ้นอยู่ฝั่งนั้นเด้อเพิ่นว่า ทางนี้เป็นทางลัด ทางลัดมันสิชันเด้อไอคอน ทางลัดมันสิชันอันนี้ ฮะ ทางลงบ่ อ๋อ ทางลงห้ามขึ้น อ๋อ ทางลงอันนี้นะครับ ใบโพธิ์ทองก็มีครับพี่น้องนะครับ อันนี้วัดภูเขาทองนะครับผม เอามาทางนี้ เสื้อผ้าเพิ่นขายก็มีเด้อพี่น้องนี่ฮะ สำหรับผู้อยาก แบบว่าอยากเปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าเสื้อขาวจังซี้นะครับผมเนาะ ครับผม อ่ะ คือจะได้ยินเสียงชัดเจนอยู่นะครับเนาะ เป็นสูทเนี่ย สูท โอ้ สูทงามเด้อ สูทเด้อ เอาเห็นเนี่ย ห้องน้ำนะครับพี่น้อง ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็สิ อาจจะเสียเงินอยู่บ่ อันนี้บ่มั่นใจนะครับผม ครับ แต่บรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง บรรยากาศเย็นเลยครับผม เข้าห้องน้ำนะครับ กรุณาถอดรองเท้าด้านล่างเด้เพิ่นว่านะครับ และเปลี่ยนรองเท้าที่ด้านบนนะครับ แล้วแต่เฮาสิให้บ่ ว่าจั่งใด เอ้า เจ้าอยู่ท่าอยู่นี่แหละซั่น ข้อยสิเข้าห้องน้ำก่อน ก่อนอื่นเลย เป็นไดไอคอนมามื้อนี้ ม่วนบ่ นั่นหนุ่มคอนนะครับ ทั้งม่วนทั้งเมื่อย นั่น <laughs> อันนี้ย่างแล้ววะ <laughs> อันนี้แล่นนะ <laughs> คือเอาหำตีไปปัดไปปัด <laughs> มันจะคืออยู่วะนะครับ อันนี้ก็สองภรรยาเพิ่นนะครับ พี่น้องนะครับ มาเที่ยวครับ โดนๆ เทื่อนะครับ พี่น้องจะได้ออก ตอนที่ยังขึ้นก็ไปเบิ่งอันนั้นก็ได้ แผนที่นะครับ อันนั้นแผนที่ด้านบนนะครับ พี่น้อง ก็จะเดินขึ้นด้านบนนะครับ เอา โอเคนะครับ วิดีโอนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหนึ่งนะครับ ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ พี่น้องนะครับ โอเคครับ พี่น้อง บ๊ายบายนะครับ